ไปแล้วพี่น้อง จะไปสภากาชาด ไปซอยขายบัตร ช่วยขายบัตรกาชาด
ไม่มา นอนน้ำอายนอนน้ำอาย สอนเดนเสือหนาดีดีเด้ ก่อนงามๆเดี๋ยวก่อนครับผม เอาเจ้าต่อเลยกันอาจารย์ครับผม ฝากใจเถอะทานตะวันครับ ยับเข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออีกหนึ่งชั่วโมงเข้าไปต่อกันที่หนาเวทีวงใหญ่ครับ สวดๆหน่อยได้บัตรนะครับ
คุณแม่มาเอาอีกว่าจ้ะ
อย่าเฝ้าไปเด้อน้องนางขันเด้อ
มาเดี๋ยวเสือที่จะพูดต่อไอแอน
คุณพี่คุณพี่อย่าว่าคุณแม่เนาะคุณพี่
มีแต่สิบเจ็ดสิบแปดปี
แอนเป็นตะซักครับ
เอาอีกสักเพลงเลยค่ะอาจารย์นักดนตรีค่ะ
ครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง กำลังทยอยกันเข้ามาแล้วครับเนาะ
สาวผัวเผลอค่ะอาจารย์ อันขอเสียงผู้ใดมีผัวมาเที่ยวเลยค่ะ
หน้าเวทีเหรอลูก
หนาเวทีก่อนมูเลยบ่ค่ะ ค่ะระหว่างเข้ารอบเพลงอยู่นะคะ ก็ เร่งเข้ามาเร่งเข้ามานะคะ ซื้อบัตรนะคะ พี่น้องคะบัตรกาชาดนะคะ บัตรการกุศลนะคะ บัตรราคา ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ไปฟังเพลงหวานๆจากพระเอกนั่นค่ะ
ยังจำได้ไหมว่าหัวใจเคยหนุนตักพี่ เมื่อพี่ได้ฟังข่าวข่าว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแค่ซึมเศร้า ฝากความเหงาแสงทานตะวัน
และขอ ให้สุขีมา
ผู้ใดพอได้ถึงรางวัลที่
มี พอลาย สิริบอนบุญบุญชัยสั่งหัวบ่ลาย น้องจังได้จากอาย น้องจังได้จากอายใส่แดนจอบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลย สอง
เอาเจ้า
บัตรยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ฟอนงามๆแล้วตอนครับแม่
อย่าว่าแม่อย่าว่าแม่
ผู้ใดควรให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ตะวันบอกเป็นของขวัญ ในวันที่เธอส่ง
ใครอยากที่ของสาวน้อย
อ่อน ผ่านอุปสรรค
เอฟ ซี ของลูกสาวนะครับตรงนี้
พบความรักที่สวยอ่อน
อยู่แถวนี้นะครับของกินอยู่ตรงนี้จ้า
ถึงใจที่มันสีห้องหักน้องและก็ผู้
เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยช่วยกันซื้อบัตรกาชาดนะครับ
กลัวเจ้าตกใจ พี่ไปช่วยมันไม่ได้ เพราะพี่ พี่กลัวน้ำตาไหลซึมเสื่อมเสียเด้อเมื่อเจอดอกไม้
บัตรกาชาดมาเด้อค่ะเด้อบัตรละยี่สิบบาทนะคะมาเด้อพี่น้องเด้อจากอายุนี่ละจ้า
ไปกันแล้วห้องแล้วรับคืนมาใหม่แสงอะไรก็ได้แต่ห้องเอาใส่หมอนก่อนคิดย้อนอดีตเก่าเคยเห็นเป็นละสมจากโลเราเดียวกันไอ้เมื่อ
ของการกาชาดจังหวัดนครพนมของเรานะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ห่างน้องเขากับพ่อแม่คนดี
ใครอยากเจอตัวจริงตัวเป็นเป็นอุกิจร่วมถ่ายรูปนะครับเป็นซื้อบัตรกาชาดบัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ว่าเป็นของ ที่เธอนั้น เก่า เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาทำอยู่เมืองขอคนด
บัตรกาชาดนะครับผมวันนี้มาจำหน่ายบัตรเองเลยนะครับ
ี เมื่อน้องพี่ไปใจ
บัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเองเท่านั้นครับท่านอาจจะโชคดีวันนี้มากมายรางวัลนะครับ
ทานตะวันจะอยู่ในทา
และบนเวทีนะครับเป็นทีมงานสาวน้อยแดงนะครับสร้างสีสันบนเวทีด้านล่างนะครับของทีมมาช่วยขายบัตรสลากกาชาดนะครับเพราะฉะนั้น
นตะวัน สุดยอดครับผม บ้านน้องบ้านน้องที่ ใจเจ้าบ่เพียงก็คืออาย
หวังว่าน้ำใจของพี่น้องทางนครพนมบ่แรงน้ำใจนะครับบัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นช่วยสลากกาชาดนะครับ
แม่
มารับกระเบื้องดอกบุกเลยนะครับแล้วร่วมถ่ายรูปถ่ายภาพด้วยกันมามา
แทนของไอ้ก็ยังมีบ่แม่ นักน้องมาให้แต่ว่าใจ เรื่องนี้บ่มีได้
มาจ้ามาบัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นของผมจำหน่ายเองแวะมาพี่น้องนะครับเริ่มในกระเป๋าแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นท่านอาจจะโชคดีรางวัลใหญ่ๆวันนี้นะครับท่านผู้อาจจะได้เลขท้ายไปรับก็ได้เดี๋ยว
ต้องเป็นสา ว ที่คนไทย ขอบคุณครับ
ใครจะไปรู้ล่ะว่าเลขท้ายเลขอะไรท่านอาจจะโชคดีก็ได้มามาบัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับท่านอาจโชคดีรางวัลใหญ่ๆมากมายนะครับบนเวทีเป็นทีมงานสาวน้อยด้วยกันถึงแค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผีหางเครื่องหน้าเวทีนำนะคะเพิ่นก็สวยหลายงามหลาย
ตรงนี้นะครับลูกสาวมาเองเด้ อมาจ้ามาจ้า
เรียนเชิญครับ ส่วนต่อแม่ครับหมอลำเก่าให้เรียน
มาแม่มาอยู่เวลาไม่นานนะครับลูกสาวมา อยู่น้ำพี่น้องบ่โดนเด้
บัตรราคา ยี่สิบบาทนะคะพี่น้องคะตอนนี้พิเศษสุดเลยก็คือน้องอุ๋งอิงนะคะมาขายบัตรซอยแล้วนะคะ
เออเอาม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 า อยู่ตรงนี้นะจ๊ะใครอยากฟังเพลงอยู่บนเวทีเป็นทีมงานสาวน้อยนะครับ
ผู้ใดอยากถ่ายรูปอยากใกล้ชิดน้องอยากจับมืออยากกอดน้องก็สามารถมาถ่ายกับน้องได้นะคะ
อาช่วยกันช่วยกันบัตรราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นมา
ตอนนี้น้องมาขายบัตรกาชาดแล้วนะคะ น้องอุ๋งอิงนะคะ มีผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของอุ๋งอิงแน่ค่ะขอเสียงแน่ค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทย อยู่ไกลๆนี่ก็เป็น ขอบคุณค่ะ ตู้เย็นออกไปแล้วหนึ่งเครื่องค่ะรางวัลใหญ่
มามาช่วยกันจ้า
ตู้เย็นออกแล้วค่ะ
โอ้ ตู้เย็นออกไปแล้วนะคะหนึ่งเครื่องตอนนี้ไม่รู้จะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปนะคะ
กาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาตินะครับงานสำคัญงานบุญประจำปี
ก็ต้องติดตามกันดูกระซื้อบัตรจองตั๋วกันเขามาได้ค่ะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะในรอบนี้
ใช่ค่ะยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
แจกทุกวันวันนี้วันที่ เจ็ด แล้วนะคะ บัตรยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ หมดเวลาสี่ทุ่มนะคะ
มาเข้ามาได้เลยไม่ต้องโอเอลังเลใจบัตรแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเจ้าอุ๋งอิงมาจำหน่ายขายเองเท่านั้นนะครับมามามีเวลาไม่มากนะจ๊ะ
กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะคะ
ช่วยกันจะช่วยกัน กาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาตินะครับสิ่งสำคัญที่ได้กลับไปก็คือเข้าได้บุญได้กุศลพร้อมนอกจากนั้นครับจะทำได้รางวัลใหญ่ๆมากมาย
พี่น้องเด้อแวะขอมาได้เด้อค่ะ
เอาแวะเข้ามานะครับใครอยากถ่ายรูปถ่ายภาพหรือ ร่วมซื้อบัตรสลากกาชาตินะครับแวะได้ที่นี่ครับ
เราซื้อบัตรก็ถือว่าเราทำบุญไปด้วยนะคะ
เอาไม่ต้องไปไกลครับยังไปหาลูกสาวยังไปจับมือก็ได้มามาตัวเป็นๆ
เอาไปท่ายเถิน เอาเวที เออลูกตายยังไง ลูกตายยังไงลูก
เอาจวดเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยบัตรราคายี่สิบบาท อาช่วยกันนะครับช่วยกันท่านอาจจะโชคดี
เอาจากน้องยิงสิริรุ่งจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรอบนี้ค่ะ
รางวัลเด็กไทยอะไรจะไปถามจะไปถามดวงไทยดวง
ที่คือยอดเศรษฐี เป็นเป็นเป็นใบหน้าสอกกุระเห็นแล้วนาที ของไอ้เป็นเสือสิ
มาจ้ามามามาโอ้
คุยกันนา
บัตรราคายี่สิบบาทจะจำหน่ายขายเองลูกมาเองจ้ามามามา
จองตะวันแทบเป็นลม สองสองสองเฮานั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสู้ รัก
ฉะนั้นแวะเวียนเข้ามาเวลาไม่เยอะนะครับ วันนี้ลูกสาวมายามพี่ยามน้องบอกว่าอยากมามอบโชคมอบรางวัลให้กับพี่กับน้องพี่น้องทั้งนครพนมพี่น้องทั้งฝั่งลาวพี่น้องบันใจบันใจนะครับได้ทราบว่าพี่น้องมาจากหลายๆจังหวัดนะครับมาตุ่มโฮมกันอยู่ตรงนี้
ถ้าคนที่แต่งงานกับน้อง
มามาจ้ามามา
ถ้าคนที่แต่งงานกับน้องแค่ไปคุณคู่น้องไม่บนเลย ดี ให้ค่ะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูป นอกจากนั้นครับช่วยด้วยนะครับบัตร